E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดูเป็นทรงขี้อ้อนดีนะคะ ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ เราเริ่มกันที่เราคงจะได้พบกันนะคะพี่เบิร์ดกับพี่ปุ๊ค่ะ แล้วมาต่อกันที่ฉันขอโทษ แล้วปิดท้ายกันอีกสองเพลงคือ ก็แค่เพื่อนกันนะคะ แล้วก็มาต่อกันที่ดึกแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะอ่ะสำหรับคุณผู้ฟังค่ะตอนนี้ห้าโมงเย็นกับอีกยี่สิบหกนาทีนะคะ ต้องบอกว่าขอบคุณสำหรับการตอบคำถามที่เราถามกันว่า เวลาออฟฟิศคุณไป outing เนี่ยมันเป็นยังไง จริงๆ โดยรวมหลายออฟฟิศมันก็ค่อนข้างคล้ายๆกันนะคะบางออฟฟิศก็บอกว่ามันจะเริ่มจากกิจกรรมเหมือนแบบ ซี เอส อาร์ ของออฟฟิศไปปลูกป่าปลูกอะไร แต่แน่นอนพอหลังจากนั้นก็อ่าจัดไปอย่าให้เสีย บางออฟฟิศก็ชัดเจนเลย แล้วก็มีการดื่มกันนะคะ แล้วก็มีการรวมตัวกันนะคะ กิจกรรมทางสมอง และเก็งกำไรระยะสั้น โดยมีหัวหน้าเป็นตัวตั้งตัวตี หรือมันคือกิจกรรมดื่มกินนอน แล้วแต่จะถามว่าทรงไหน ออกมาอย่างนี้จริง ๆ นะ บันเทิงจากช่วงบันเทิงคือช่วงเย็น แต่งตัวประกวดใส่กัน อ่าเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังมันก็เป็นเรื่องที่บางครั้ง บางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ชอบการเข้ากลุ่ม แต่บางครั้งเราอยู่ในกฎของสังคม เราอยู่ในหมวดหมู่ของสังคม มันอาจจะเป็นกระบวนการที่อึดอัดใจสำหรับบางคน แต่ถ้าเปิดใจแล้วลองทำดูเอาที่พอไหว เราไม่ต้องไปเบอร์สุดเหมือนคนอื่นที่เขาทำกัน แต่อย่างน้อยอ่ะ ก็พยายามจอยกับสิ่งที่เห็นข้างหน้า ไม่ต้องแปลว่าเราต้องเหมือนเขานะคะ มันก็จะทำให้การไปของเรามีความสุขขึ้น อันนั้นก็เรื่องหนึ่งนะ ขอบคุณสำหรับทุกข้อความที่ส่งมา ส่วนเรื่องนี้นั่น ส่วนใครที่ไม่ได้จะไป outing แบบเรา และกำลังจะไปเที่ยว ยังไงซะระมัดระวังกันสักนิดหนึ่งนะคะ มันถ้ามันจะเกิดมันก็เกิดแหละคุณผู้ฟังมันว่ากันไม่ได้จริงๆ อย่างล่าสุดเขาบอกว่าที่โคลอมเบียนะคะคุณผู้ฟัง มีกระเช้าลอยฟ้า ซึ่งมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบขนส่งสาธารณะของเมืองอะนะคะ ปรากฏว่ามัน มันตกลงมา มันหล่นลงมากำลังเช็คกันอยู่ว่าเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนมันมีคนบาดเจ็บอยู่แล้ว ยี่สิบ คนโดยประมาณตอนนี้สำหรับข่าวไวๆนะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตอาจจะมีอย่างน้อยหนึ่งคน มันเกิดขึ้นได้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีใครอยากให้เกิด เพราะฉะนั้นในการที่จะเดินทางของเราแต่ละครั้ง เราอาจจะต้องระมัดระวังใครที่ใส่พวก เอียร์พอดอะไรทั้งหลายเปิดหูของคุณเอาไว้สักข้างหนึ่งนะคะ หรืออย่าให้มันเงียบมาก ฟังข้างนอกด้วยเผื่อเหลือเผื่อขาดมีอะไรแล้วเราจะได้ปลอดภัยค่ะ อันนั้นก็เป็นข่าวที่อัปเดตกัน ส่วนอีกเรื่องที่อ้อมจะต้องอัปเดตคุณผู้ฟังนะคะ มันเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อเพิ่มอิสระให้ตัวคุณค่ะ กับ การที่เราจะพลิกเปลี่ยนบ้านเป็นเงินก้อนพร้อมใช้นะคะ กับสินเชื่อ จี เอส บี บ้านแลกเงิน เพียงเปลี่ยนบ้านคอนโดหรือที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างมาเป็นเงินก้อนฉุกเฉิน วงเงินสูงสุดถึง สิบ ล้านบาท ผ่อนสบายนาน สามสิบ ปี ผ่อนเริ่มต้นแสนละ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือนในวงเล็บ เก้า เดือนแรก ดอกเบี้ยคงที่เริ่มต้นอยู่ที่ สาม จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เก้า เดือนแรก และที่สำคัญบ้านยังอยู่ครบนะคะ สมัครได้เลยค่ะที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ตั้งแต่ สิบหก พฤษภาคมไปจนถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ทางธนาคารกำหนด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช หรือ จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า รู้ก่อนกู้ กู้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนไหว เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคมค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟออยูนิอร่อยครบ มีวิตามินและไฟเบอร์สูง และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เรื่องของครอบครัวก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่าย บางครั้งเราก็พูดกับคนในบ้านไม่ได้ล่ะ เรามาคุยกัน เมื่อคืนนี้ก็มีอีกสายหนึ่งที่เป็นความอึดอัดในของของของครอบครัวที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันในการเลี้ยงลูกนะคะ สำหรับใครที่มีปัญหาแบบนี้เรามาฟังดูนะคะ ว่าเฮ้ย คนอื่นเขาก็มีนะ แล้วเขายังไงกัน ติดตามได้สดๆทุกวันพุธค่ะ สามทุ่มถึงห้าทุ่มกับสามดีเจของเราไปพร้อมๆกันกับเลือกอาหารแมวคานิว่า หอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็ม เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชค ลุ้นโชคชุดใหญ่กว่า สิบ ล้านบาท ยูนิฟ All You Need อร่อยครบมีวิตามินและไฟเบอร์สูง สินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงินค่ะ
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
พรุ่งนี้วันศุกร์ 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 เราไม่อยู่กับปัจจุบันใช่ปะกวาง เราอยู่กับอนาคต
ถูก
เราเป็นคนมองไปข้างหน้า เราเป็นคนไม่ย่ำอยู่กับที่ มองไปถึงวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์ วันศุกร์มีความหมาย
เงินเดือนออกด้วย
โอ้ย ทำไมเราดูคึกคักคึกคักอย่างนี้ แบบมันดูแบบดูมีหวังอะคุณผู้ฟังเห็นไหม เราก็หาหวังให้ตัวเรานะคะ และแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครเตรียมตัวที่ไปไหน ไปให้ดี ไปให้สนุกนะคะ แต่วันนี้กลับบ้านพักผ่อนให้ปลอดภัยก่อน ให้แบบพักผ่อนให้เต็มที่ เราจะได้ทำงานพรุ่งนี้อย่างปิดท้ายในช่วงแบบ เออปิดจ็อบอะให้มันดีๆป่ะ แล้วไปอีกเครื่องนึง เราผ่านมากันจะครึ่งปีนะคุณฟัง เราเก่งกันมากนะ บอกไว้เลย
ถูก
เราเก่งกันมาก เราก็ต้องชื่นชมตัวเราเองด้วย มันจะได้มากได้น้อยได้ยังไงก็แล้วแต่ แต่เรากำลังจะผ่านมัน เราต้องชื่นชมเรา ถ้าใครไม่ชมเรานะคะ ส่วนคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้ขับรถมาเชียงใหม่ เปิดฟังพี่อ้อมด้วย เชียงใหม่แดดแรงเลยค่ะเย็นนี้ อู้ ไปเที่ยวให้สนุกนะคะ ถ้าไปเที่ยวนะ หรือจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ก็ขอให้มีความสุขอยู่ตรงนั้น อย่างปลอดภัย ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนก็แล้วแต่กลับบ้านเดินทางกันปลอดภัยนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ กับ กายหยาบที่อาจจะไม่ค่อยเห็นนะ แต่ได้ฟังเสียงจาก จิตที่ละเอียดอ่อนมาก สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ผ่านวันไปเป็นเดือนเป็นปี ตรงนี้ก็ไม่มีใคร อาจจะมีบางคนที่เข้ามา แล้วเขาก็หายไป ต้องการเพียงแค่ใครสักคน ดูแลกันจากนี้ไป ไม่ต้องเหงาซ้ำๆให้ทรมาน คนคนนั้นจะมีบ้างไหม แค่เป็นคนคนเดียวที่ชีวิตฉันเฝ้าตามหาที่จะได้เจอใครบางคนที่เป็นแสงสว่าง ให้ฉันได้เดินไปบนทางที่มีจุดหมาย